A B C D E F G H I K K L M N O P
กอเอ้ยกอไก่ขอไข่อยู่ในยาวขอขวดของยาวขอไข่เข้านาขอคืนคืนค้างหางข้างข้างฟ้านอหนูใจก็หาชายจีชอชิงจริงจังชอช้างวิ่ง
One two three four five six seven eight nine ten.
หนึ่งสองสามสี่ห้าจับปูมาตึกเจนจำบำหกเจ็ดแปดเก้าสิบไหว้ปูมานี่หาเงือกยังหนฉันจำยาวฉันจับฉันจำปูมาดิ โดเวดูบีโย
ก็ไข่ก็ไข่อยู่นะ
ก็เอ้ยก็ไก่ขอไข่อยู่ในยาวขอขวดของยาวขอควายเข้านาขอคนเครื่องขาเอาในทางข้างฟ้านงงูใจกล้าจอจานชายจีชอชิง